สวัสดีครับสี่คนด้วยนะครับผมเนนนะครับผมในตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ในเกม Call of Duty Black Ops Cold War นะครับในโหมดซอมบี้นะคือตอนนี้ฮะมันมีโหมดมาใหม่เรียกโหมดใหม่ได้ไหมเรียกด่านใหม่แล้วกันนะชื่อด่านว่า firebase Z นะครับผมก็ผมไม่เคยลองเล่นมาก่อนเลยนะอันนี้อัพ patch มาเสร็จปั๊บก็อยากลองเล่นแล้วก็อัดเลยนะครับผมโอเคนะก็ไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะ firebase Z Solo ผมเล่นโซโล่นะฮะคนเดียวนะโอเคฮะลุยเลยโอเคครับงั้นเอ้ยทำไมมีแอลเลอร์สองคนวะ
The team's reached the village,
<laughs> เฮ้ยทำไมมีแอลเลอร์สองคน วะ
awaiting further instructions.
<laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มาลุยเลย
Find Maxis and bring her home.
โอเคฮะเอ้ย
Ravenov, my team's in position.
อันนี้น่าจะเป็นที่เวียดนามป่ะฮะ
The soldiers of Requiem have arrived.
ใช่ไหม เอ้ย ใช่ ผมว่าใช่อุ้ยซอมบี้มาละเฮ้ย ค่อนข้างสั้นเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้อะไร น่าจะโอ้เดี๋ยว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 น่าจะเป็นชื่อตัวละครของเขานะครับ อันนี้ก็ อ๋อ คือมันมาตรงนี้เลยเนาะ อ๋อ แต่ก็ต้อง อ๋อ นี่ครับ พูดได้ด้วย
Captain.
โอเคฮะ เราต้องไปหาแม็กซิสนะครับ ตามที่ อ่า โอ้โห ชื่อรัสเซียผมอ่านยากด้วย ตามที่ไอคนนั้นบอกแล้วกันนะฮะ โดยต้องผ่าน R Teleporter นี่นะครับ โอ้โห แต่นะ จะขึ้นไปตรงไหนวะเนี่ย tele เอ้ย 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 มีลูกศร มีลูกศรเอ้ย ทำไมฆ่าไม่ตายสักที อ่า โอเคฮะ คือเหมือนซอมบี้ทั่วไปเลย คือถ้าสมมติเราจะปลดล็อกพื้นที่ไปไหนเนี่ย มันจะต้องใช้เงินในการปลดล็อกประตูเนี่ย ซึ่งเงินก็ได้จากการฆ่าซอมบี้นั่นเองนะฮะ หรือว่าแบบซ่อมประตูอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำไมผมพูดถึงซ่อม ทำไมผมไม่ซ่อมวะ เฮ้ย อย่าเพิ่งมา นั่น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 โอเคฮะ โอ้ย นุ่นก็มาแล้ว โอเคครับโอเคซ่อมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ต่อฮะ โอ้โห ตะกี้ผมยิงวืดไปกี่นัดวะนะ เอ้า เดี๋ยวนะโอ้ยเฮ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 ้ยโอเคครับ เอ้า ตรงนี้ซ่อมไม่ได้เหรอ เอ้า ซ่อมไม่ได้เฉย ไม่ <laughs> เป็นไรฮะ โอเค ตรงนั้นถือว่าซ่อมไม่ได้ไปแล้วกันนะครับ ตรงนี้ล่ะ โอเค ที่ Insta Kill มายิงนัดเดียวตายนะ นี่แหละ เก็บหัวเข้าไป เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเงินก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติทำพวก Object อะไรอย่างเงี้ยที่มันได้แต้มนะ โอเคฮะ อันนี้ได้ flag แล้วผมเอาขวานหรือ flag เดี๋ยวผมเอา flag ดีกว่านะครับ เพราะหลังๆน่าจะต้อง <laughs> สำคัญกว่าอยู่แล้วนะครับ สำคัญกว่าขวานอีก อันนี้เติมกระสุน ผมยังไม่รีบเปิดนะครับ ถามว่าทำไมใช่ไหม เพราะว่าถ้าผมรีบเปิดไปเนี่ย มันจะไปค้างอะฮะ มัน มันจะไปค้างบางจุดตรงไหนสักจุดแบบนี้ ผมเลยยังไม่รีบเปิดนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยผมฆ่าซอมบี้เก็บสะสมเงินไปก่อนดีกว่านะครับ เออเออเออโอ้ย คือผมแต่งปืนมาแบบไม่ได้เน้น hip fire เลยฮะ มันเลยทำให้การ hip fire ของผมเนี่ยค่อนข้างแย่นิดนึงนะครับ โอ้โอ้โอ้หัวขาดไปแล้วก็ตายไปสิแม่ ยังจะอยู่อีก โอเคครับ โอเคครับ โอเค สไลด์ไป มีคานมีคลาน จบยังจบยังอ๋อยังไม่จบ โอเคฮะเติม max ammo ไปเฮ้ย โอเคครับได้ stun grenade มาด้วยค่อนข้างจะดีงามมากๆเลย เดี๋ยวจบอีก wave หนึ่งเราก็ขึ้นไปได้แล้วฮะ อ๋อนั้นมีลูกซองด้วยฮะโอ้โหถือว่าแจ่มแมวมากฮะ <laughs> ถือว่าแจ่มแมวมากเดี๋ยว เราเก็บเงินเพื่อซื้อลูกซองด้วยเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะอันนี้ก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับเพราะว่าผมสามารถเดินบนตรงกลางแล้วก็ยิงซอมบี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เฮ้ยอีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยไม่ตายสักทียิงตัวขาดเฉย โอเคครับ เออเฮ้อเฮ้อนี่แน่เออสวยงามครับ อืมอืมอืม ตุยไป เฮ้ย เนี่ยฮะง่ายมากเลยนะก็เดินวนตรงนี้เฉยๆนะครับตอนนี้ซอมบี้มันยังวิ่งไม่เขาเรียกวิ่งไม่เร็วมากนะครับ เออมันไม่ได้วิ่งนะมันเรียกว่าตอนนี้มันเดินอยู่แล้วกันนะครับผมบทมันจะเร็วก็เร็วเร็วโอ้ยเนี่ยฮะเนี่ยฮะเห็นไหมโอเคเก็บคูณสองมาก่อนครับอุ้ย โอเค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 โอ้โหเกือบตุย <laughs> เกือบตุยโอเคเราเปิดเลยดีกว่านะ โอเคครับอันนี้ พันหนึ่งเหรอ เอ่อเอามาก็ได้โอเคต้องเปิดประตูไหมอ๋อไม่ต้องอ๋อโอเคฮะอุ้ยเขาทำฉากมาค่อนข้างจะสวยเลยนะครับเนี่ย โอเคคือไปได้เลยนะ teleport ก็ถือว่า teleport ไวเหมือนกันนะครับเนี่ยปกติกว่าจะ teleport ได้ก็นานเลย นะ
I suppose I shouldn't be surprised you're here.
เอ้ยทำไมมีให้ทำตั้งสามจุดเลยอ่ะ
Makes sense.
อันนี้ค่อนข้าง เยอะแล้วฮะอันนี้เฮ้ยอันนี้อันใหม่ผมไม่เคยเห็นเลย Tombstone Soda
Axis working with Requiem. Let's make a deal. I need the power on.
คือมันมีเครื่องดื่มนะครับเวลาเล่นโหมดซอมบี้นะ
That, your spy.
อันนี้เป็นโซดาที่ผมไม่เห็นมาก่อนสงสัยเขาอัปเดตมาใหม่ฮะ อุ้ยเดี๋ยวนะครับ แล้วผมจะไปตรง อ๋อ unlock ประตูอีกแล้วอ่าได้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  โอเคฮะ ตอนนี้มันยังไม่เร็วมากนะครับผมก็เลยยังชิวๆได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวลากมันมาก่อนนะ เอาผมเปิดเลยแล้วกัน เออไปซ้ายไปขวาก่อนดี เอ้า เอ้ามันไม่มีอ่ะ มันไม่มีประตูไปอ่ะเอ้า ทำไมไม่มีประตูไปอ่ะ อ๋อโอเคมันไม่ใช่ไม่มีประตูไปแต่มันมีประตูให้ซื้อเพื่อผ่านแหมสุดยอดจริงๆโอเคนะครับโอเคลงไปข้างล่างตามลูกศรชี้อันนี้คือ Atrium Reactor ออนไลน์ครับอ้าว เฮ้ยให้ป้องกันโอ้โหเดี๋ยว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  อะไรเนี่ย ให้ป้องกันสองจุดเลยเหรอ โอ้ยซอมบี้ก็จะมาอีก เอ้ยใจเย็นใจเย็นพวกซอมบี้ใจเย็นนะ โอเคครับ โอเค เฮ้ย กระสุนเหลือ ยี่สิบเอ็ด นัด เอาแล้ว อุ้ย นั่นที่ซื้อกระสุนแน่เลยฮะ เฮ้ย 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 เออ เดี๋ยวนะผมซื้อกระสุนก่อนนะครับ โอเค สองร้อยห้าสิบ ชิวๆไปฮะ ขั้นเริ่มต้น อ่ะ จบเวฟพอดีแม่ อะไรจะสุดยอดป่านนี้ ดีงามมากๆฮะ โอเคนะครับ อันนี้ชาร์จ เอ๊ะ ทำไม อ๋อ มันชาร์จแล้วหลอดม่วง ทำไมหลอดม่วงไม่เพิ่มล่ะ อืม หรือเราต้องฆ่าซอมบี้เหรอ ใช่ไหม ผมว่าต้องใช่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องรอซอมบี้มาก่อน ตอนนี้คือหลอดซอม ไอ ไอหลอดม่วงมันไม่กระเตื้องเลยฮะ เดี๋ยวนะผมดูก่อน เออใช่ฮะ คือต้องฆ่าซอมบี้จริงๆด้วย ได้ ได้ แหม ถ้างั้นก็ได้ มา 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 โอเค โอ้ย อ๋อ คือถ้าสมมติศัตรูมาใกล้แถวนี้ฮะ มันจะดูดเข้าไปเลยนะ อุ้ย ถือว่าดีงามมากๆฮะ โอ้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  แต่เหมือนว่ามันก็มีจำกัดเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ เหมือน เหมือนอยู่ได้แค่วันสามตัวเท่านั้น โอเคฮะ เก็บได้เรียบร้อย โอ้ย ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันนะเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง
Moving at a bit of a snail's pace today, aren't we?
มันค่อน ข้างยากกว่าไอ้แบบเดิมด้วยนะ
Chop chop, guys. I still have a lot of
ด่านเดิมอะ
walk out of
อันนี้ค่อนข้างจะยากกว่าเลยผมว่านะ เอ้ย เดี๋ยวนะ โอเคฮะ อุ้ย พันห้าร้อย ผมวิ่งกลับไปทางเดิมดีไหม ผมว่าผมวิ่งกลับไปทางเดิมดีกว่าฮะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินมากนะ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะนานอะ โอเคครับ โอ้ย หลังก็มา อ่ะ ผมไปทางนี้ละ โอเคฮะ วิ่งกลับไปทางเดิม แล้วก็ไปปลดล็อก Iridium Reactor ต่อฮะ โอ้ย อันนู้นอยู่ ตรง เอ้า ไม่มีทางไปก็ เอ้า โผล่มาทำไมเนี่ย อืม โอเคฮะ ไม่เป็นไร ศึกษาแผนที่ไปเรื่อยนะครับ โอ้โห อย่าบอกนะครับ ผมต้องเปิดไปทุกประตูเลยฮะ อ่า ได้ได้ มา ทุกประตูก็ทุกประตู อันนี้ซ้ายหรือขวาวะเนี่ย น่าจะขวาเนาะ <laughs> ไม่มั่นใจอะ น่าจะใช่แหละ โอเคครับ โอเคจริงด้วยฮะ โอ้ กรอบผมว่าจะพังนะเนี่ยเพิ่งเห็น แต่ผมว่าเราน่าจะต้องทำไอ้พวกนี้เสร็จก่อนเรียบร้อยแน่นอนเลยฮะ ต้องทำให้เสร็จก่อน สาเหตุที่ผมใช้ปืน Tactical นะฮะ หนึ่งคือ เอ่อ ผมมาเก็บ โอ้โอ้ มาเก็บไอ้ แคมโม ขั้นสุดท้ายนะครับ โอ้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  โอ้ ชิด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  เออ เออ ดูดไป ดูดไป ดึงดูด ดึงดูดมาให้หน่อย โอเคครับ โอเค เอ้ย อันบนโดนตีฮะ ไม่เป็นไรฮะ ไปยิงอันบนเรียบร้อยแล้ว เนี่ยจะตัวท้ายแล้วหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ฮะ ยังไม่ใช่ตัวท้ายด้วย แหมแต่หมด wave พอดีแหม จังหวะอย่างได้เลยมาหมด wave ตอนนี้ แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย jump pad เฮ้ย <laughs> มีให้โดดด้วย เฮ้ย เอาว่ะ แต่ว่าตอนนี้คือผมหาที่ซื้อ อ๋อ นี่ฮะ ที่ซื้อกระสุนไกลมา คือที่ผมใช้ tactical เพราะว่าผมจะมาเก็บ อ่า camo line เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้โห มาไม่ซุ้มไม่เสียงโคตรน่ากลัวเลย โอ้โห น่ากลัวจริง โอ้โห ตัวอะไรวะน่าเอเลี่ยน น่าจะเป็นแบบ monster พิเศษของด่านนี้แน่เลยเอ้ย นี่ฮะ เราซ่อมก่อน เดี๋ยวนะผมอัปเกรดปืนดีกว่านะครับ เฮ้ยศัตรูมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ถึงพันเลยนะ ต้องเก็บไอ้สีเขียวๆตะเกียนะครับ เนี่ยนะ มันตอนนี้ผมได้ โอ้โห เจออีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย กระสุนหมด นี่เนี่ย คือก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ถือว่าถึกนะ แต่ผมว่าหลังๆมันน่าจะถึกแน่เลย <laughs> หลังๆมันน่าจะถึกมากแน่เลยฮะ โอเคครับ คือตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะผมว่า คือค่อนข้างจะเป็น อ่า มีจุดให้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 วิ่งเยอะนะครับ โอเคนะครับ เออ ตอนนี้มี ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหม ใช่ตรงนี้ปะเนี่ย โอเคครับ อันนี้อะไรอีกเนี่ย อ๋อ jump pad อีกแล้ว อ๋อ มีหลายจุด น่าจะประจำสามจุดเลยนะฮะ แต่ตอนนี้คือต้องเปิดพลังงานให้ได้ก่อนนะครับผม โอเค เราเหลืออันนี้อันเดียวละ มาเจ้าพวกซอมบี้ มามา มาเร็ว มาเร็ว มาแถวนี้เร็วๆ โอเคฮะ ซอมบี้เหมือนจะมาแล้วนะ โอเคฮะ ถ้าผมฆ่าแบบถ้าซอมบี้ไม่ตี อ๋อ ได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าดีงามมาก โอเคครับ ชิวๆไป เอ้ย แน่แน่ นี่แน่ ชิวๆฮะ ชิวๆ โอ้ย ก็ได้เกือบ อ่า ได้เกือบครึ่งหลอดนะครับ ต้องชาร์จหลอดม่วงนะครับผม เราต้องให้ได้เต็มนะ อ๋อ ตอนนี้เวฟแปดด้วย ไม่รู้ว่าหลังจากเวฟสิบจะมีอะไรมาใหม่หรือเปล่าเนี่ยผมต้องระวัง แต่ อ่า ถ้าเป็นด่านเก่าก็จะมีสุนัขระเบิดใช่ไหมฮะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีสุนัขระเบิด แต่ว่าเป็นตัวเหมือนเอเลี่ยนแทนนะ เฮ้ย นะ น่าสนุก เดี๋ยวผมต้องตามหา Easter egg ของด่านนี้ด้วยฮะ โอเคนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอเคครับผม อืม เข้ามาเลย เข้ามาเลย โอเค ตัวข้างบนโดนตีนะฮะ ตัวเครื่องข้างบน โอเคฮะ โอ้โห โอเคครับ เฮ้ย ข้างล่างโดนตี โอ้โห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 โอเคครับ ผมครบพอดีนะ เอ่อ ยังไม่เติมกระสุนแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีแปดร้อยห้าสิบฮะ ไอเศษสีเขียวนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็ teleport กลับ น่าจะอัพเปิดพลังงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะทำให้เราแบบซื้อของอะไรได้นะครับ เดี๋ยวดูนะว่าใช่หรือเปล่า ไม่นึกว่าจะเจ็บ โอเคครับ อ๋อ นี่ฮะ จริงๆด้วย อัปเกรดแล้ว ผมอัปเกรดปืน โอเค มันอัพได้สามขั้นนะครับ โอ้ช่วยช่วยช่วยโอเค โอเคครับ โอเค เออเอาเว้ย สู้ได้แล้วเว้ย มา เอ๊ะ อันนี้เดี๋ยวนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
Head to mission control. I'll be waiting.
You all fucking deserve that.
อันนี้ โอ้อ๋อ สามารถเลือกเครื่องดื่มได้เลยฮะ ดีงามมากๆ เจ๋งๆเออเก็บนุกไปอ๋อตอนนี้เรามี สี่พันเจ็ดสิบ ฮะ skill เหรอ ผมเอา reload ไวดีไหมวะ ผมเอาวิ่งไวก่อนดีกว่าฮะ เพื่อหลบซอมบี้อะไรอย่างงี้จะได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้ก็ โอ้ย หนึ่งพัน พอดีแล้ว ผมซื้อเกราะหรือซื้ออัปเกรดปืนอยู่เนี่ย ปืนยังไม่ต้องแล้วกันนะครับ เพราะว่า damage ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ เนี่ยฮะ คือมันสองแล้ว โอ้ย มาอีกแล้ว มา มาคราวนี้สู้ เฮ้ย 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 ทำไมถึกอะ ทำไมถึกอะ โอ้ย หรือ หรือจริงๆมันต้องใช้ shotgun ยิงอย่างเดียว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> อาจจะต้องใช้ shotgun ยิงมั้งเวลาเจอตัวแบบนั้น ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันไม่ได้มาบ่อยฮะ มา wave ละไม่กี่ โอ้ โอ้ย เดี๋ยวผมเริ่มโดนตีฟรีแล้ว <laughs> ตะกี้ผมจะขึ้นไป มันเป็นทางต่างระดับอะนะครับ ก็ไม่นึกว่ามันจะเล่นกันแบบนี้เลย ทางต่างระดับ ติดทางต่างระดับตายนี่เขินเลยนะครับเนี่ย
We're all going the same way.
โอเคครับได้คูณสองด้วย ดีงามมากๆ เก็บเวลปืนนะฮะ <laughs> เก็บเวลปืนอยู่ โอเคครับ ได้สิ easy มาก ตัวท้ายหรือเปล่า ใช่ด้วยฮะ โอ้เนี่ยฮะ มันอย่ามาติดแง่งเนี่ย <laughs> มันติดแง่งเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย นี่มันเป็นมุมหลอกเลยเนี่ย ดักมาตายได้เลยนะครับเนี่ย ต่อไปเอาเป็น reload ไวครับ อ๋อนี่ครับ perk อันใหม่ ผมไม่ได้สั่ง ผมไม่ทันได้สังเกตนะมันเป็นสีเทา อ๋อ ก็คือมีโอกาสเขาเรียกว่า อ่า ชุบตัวเองได้นะครับผม โอเคครับ
Dead man neutralized.
เออ เออเออ เออ เออ ชิวๆไปฮะตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นตอนที่เหมือนของเราแบบนำพวกเนี้ย <chuckles> เป็นของเป็นช่วงที่ของนำซอมบี้แล้วอะ
I'm just getting started.
เรียกได้ว่าเล่นง่ายๆเลยครับ อืม โอเคครับผม
Right on the button.
โอ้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 ยชิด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 โอเคฮะโอ้เฮ้ย เดี๋ยวนะมันมีเกาะด้วย เฮ้ย ทำไมมันมีเกาะวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ผมงงจริง ทำไมมีเกาะอะ อ๋อ เวลสิบ เวลสิบ คือมีตัวมีเกาะมาแล้ว เฮ้ย ค่อนข้างจะไวเลยนะครับเนี่ย ปกติมันมาเวฟยี่สิบนู่นน่ะ อันนี้เป็นตัวเกาะ อ๋อ แต่มันเหมือนเป็นเกาะเบาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ
Your call.
อ๋อ อันนี้คือกลับได้แล้วนะครับ อ๋อ ก็เหมือนปกติ อ๋อ ได้รอ ได้แลกรออิเทเลียมเหมือนเดิมนะครับผม โอเค อ๋อ Stun Grenade โอเค ผมครบแล้วนะครับ อุ๊ย ขาดอีกแค่ ห้าสิบ เองครับ คือกองเขียวเนี่ย ไอ้ ไอ้ ไอ้เหมือนเศษเหล็กกองเขียวฮะ มันจะได้ทีละ ห้าสิบ นะครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้ โอเค ครบพันพอดีนะฮะ อัปเกรดปืนต่อ เอ่อ โอเคฮะ อัปเกรดปืนละ โอเคครับ เฮ้ย โอเค นุกมาพอดีนะครับ อ๋อ นี่ฮะ โต๊ะอยู่ตรงนี้เลย โอเคครับ อืม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมรออัปเกรดปืนกับเกราะก่อนดีกว่า แล้วค่อยมา อ่า ใช้ของนะครับ เอ้ย มาสร้างของนะครับผม เฮ้ย กระสุนผมจะหมด ผมเพิ่งเห็น <chuckles> เขินเลยกระสุน กระสุนจะหมด อุ๊ย กระสุนหมดแล้วฮะ โอ้ โอเคฮะ อันนี้ผมก็ต้องอัปเกรดปืนลูกซองเหมือนกันนะเนี่ย <chuckles> รู้สึก โอเคครับ โอ้ มา มา เออ เพื่อที่จะได้ reload ไวนะครับ อันนี้ขนาดมี reload ไวผมแล้วผมยัง ยังรู้สึกแบบ เอ้ย มันช้าอยู่เลย <chuckles> อืม perk perk น่าจะ เอ้ย อันนี้ก็สำคัญนะ อืม ยังแล้วกันนะครับ ผมเอาไว้ เอ๊ะ อัปเกรดปืน shotgun ดีกว่านะครับ มา นี่ไง นี่ไง โอ้ กระจุยฮะ กระจุย กระจุย ผมบอกเลย shotgun อัปเกรดมีกระ เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เออ เออ อ๋อ อ๋อ ตรงปากนี่คือจุดอ่อนมัน อุ้ย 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 โอ้โห โดนดักด้านหลัง โดนดักด้านหลังทีไปไม่เป็นเลยฮะ โอเคฮะ ได้ insta kill ได้เกาะโอเคครับ อืมยิงนัดเดียวไม่ตายกลายเป็นว่าสองนัดแฮะ ได้ฮะ เอฟ พี เอส ผมอาจจะตกบ้างนะครับ อันนี้คือผมก็ไม่ได้มั่นใจเรื่องการตั้งค่าสำหรับอ่าทำอัดในคอมเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเกม Call of Duty Cold War นะไม่รู้ว่าคอมผมจะอัดได้หรือเปล่า ก็ถ้ากระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอ้ย Defense เอ้าต้องกลับไป Defense ต่อเหรอ เอ้าเดี๋ยวนะถ้างั้นผมขอซื้อเครื่องดื่มก่อน
Last thing we heard before the base fell.
เอ้า ต้องกลับไป
Poured into our world.
ป้องกันเฉยเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
Over there, now.
Assault incoming โอเคครับอีกยี่สิบกว่าวิมันจะมาแล้ว โอเคฮะแหมไม่ให้เวลาเกามือเลยก็คันแขนอยู่ ฝั่งนั้นนะฮะฝั่งขวาได้สิ โอเคฮะ มาถึงแล้ว
They wish to invade our
เฮ้ย ที่ใหม่เหรอ อันนี้อะไรเนี่ย
We'll stop them. You must protect the reactor.
อ๋อ ตอนแรกซื้อฟรี
Them back. Bleed
คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห อย่าบอกนะว่า โอ้โห นั่นอะไรวะน่าโอ้โห สวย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  โอ้โห มาเป็นกองทัพ ไอ้บ้า เอ้ย ซอมบี้ โอ้ย โดน โอ้ย โดนตีแล้วฮะ โอเค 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 มีป้อมปืนช่วยยิงอยู่ฮะ โอเคนะ อืม เริ่มมาละ เริ่มมาละ เฮ้ย โอเค เริ่ม เริ่มงานหนัก แต่เอ้ย แต่สนุก แต่สนุก สนุกจริงฮะ <laughs> เฮ้ย สนุกจริง ชอบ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  มีอะไรให้ทำเยอะดีฮะ
Now that's a bullseye.
คือโหมดซอมบี้เก่ามันค่อนข้างจะแบบจำเจนะครับ เฮ้ย ซอมบี้ใหม่ชอบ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  เท่เท่เท่เออแต่ถ้ายิงไม่โดนนี่เริ่มไม่เท่แล้วฮะ <laughs> ยิงยิงไม่โดนเริ่มไม่สนุกละ โอเคฮะยิง เออ เอ้ย
Believe me, this comes easy.
อืม โอ้ย จบเวฟพอดีฮะ สวยงามมาก อุ้ย สุดจัด สุดจัด สุดจัด
Success! Ah, you fought like my Russian brethren who gave everything they had.
<laughs> อ๋อ กัปตันเลฟโนบ กัปตันเลฟโนบ
Breaches are increasingly common.
เฮ้ย กัปตันเลฟโนบ
Ready for the next one.
นี่ใช่ใน Black Ops ภาคเก่าป่ะฮะ นี่ใช่คนเดียวกันไหมเนี่ย เฮ้ย น่าสนใจฮะ อัน อันนี้ผมต้องกลับไป เอ้ย มีกลับไปแบบ research ชื่อแล้ว กัปตันเลฟโนบ คือถ้าใครคุ้นชื่อนะฮะ คือเขาเคยปรากฏตัวใน Black Ops แล้วนะครับ Black Ops ภาคอะไรวะหนึ่งป่ะ ไม่มั่นใจว่าหนึ่งหรือสองฮะ ว่ามีปรากฏตัวเขามา <laughs> นะครับผม แต่เหตุการณ์พวกนั้นน่ะมันเป็นเหตุการณ์หลังจาก อ่า ภาคนี้อยู่แล้วนะครับ หลังจากภาค Cold War นะ ภาค Cold War มันเป็นภาคก่อน โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยเริ่มถึก มันเริ่มถึกแล้วท่านผู้ชม มันเริ่มถึกแล้ว มันเริ่มถึกแล้ว เฮ้ย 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 มี skill ด้วย มันดึงเราไปได้ด้วย โอ้โห มันดึงเราไปได้ด้วย เอาวะ สุดจริง เฮ้ย โอเค เริ่มเริ่มมีความตื่นเต้นแล้ว เริ่มมีความตื่นเต้นสำหรับอ่าซอมบี้ซอมบี้ภาคนี้แล้วฮะ เอ้ย ซอมบี้ด่านนี้แล้วฮะ สนุกสนุก โอ้ยโหยมาโคตรเยอะเลยไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา มา เดี๋ยวนะ ตอนนี้แปดร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบ โอเคครับ โอ้ชุบชุบโอเคครับ มีหมื่นสี่มีหมื่นโอเคฮะจะหมื่นห้าแล้ว อืม มันนะมัน ผมบอกเลยจังหวะนี้มันมากนะครับ โอเคครับ โอ้เดี๋ยวผมไปอัปเกรดปืน shotgun แล้วกันนะครับผม ไอ้ที่นี่มันมีที่อัปเกรดเปล่า เดี๋ยวนะ อ๋อ มีไอ้ตู้นี้เหมือนกัน แต่ที่อัปเกรดน่าจะมีเหมือนกันป่ะฮะ ไม่มีจริงๆหรอ โอ้ยโอ้ยมีจริงด้วยฮะ โคตรบิงโก เดี๋ยวอัปเกรดปืนป้าย เฮ้ย เสียงแบบนี้ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่นะ คิดว่าไอ้ตัวเอเลี่ยนมาฮะนี่นี่แน่ โอเคครับ ยิงไปชิวๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงอะไรมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหุ่นยนต์ด้วย เฮ้ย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 โอ้โห แต่ easy ฮะ easy คิดว่าจะเก่ง <laughs> คิดว่าจะเก่งกว่านี้ ก็ค่อนข้างจะจัดการได้ง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าเรามี shotgun นั่นเอง แม่สุดยอดเลย <laughs> โอเคครับ งั้นอยู่ที่นี่เป็นจุดหลักเลยดีไหมฮะ เพราะผมรู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องมา defend ที่นี่อยู่ดีนะครับ เพราะงั้นอยู่ที่นี่ไปก็ค่อนข้างจะดีกว่าเนาะ แถมตรงนี้ที่ใหญ่กว่าด้วย ก็วิ่งวนได้เรื่อยๆเลยฮะ โอเค เอเลี่ยนตาย โอเค เดี๋ยวไปอัปเกรดปืนขั้นต่อไปได้แล้ว เดี๋ยวนะครับ อุ้ยกระสุนหมดไวมาก อืม ชิวๆไปฮะ อุ้ยมีที่ซ่อมเกราะแล้วฮะ โอเคครับ ผมยังไม่อัปเกรดเกราะนะ <coughs> ขออภัยฮะ
Raptor one is in range for extraction.
เสียงแหบ พูดนานแล้วเสียงแหบ อ๋อ นี่ฮะ มาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะออกเกมนะครับผม เฮ้ย มันมันมันจริง เอ้ย เดี๋ยวนะครับ เออ ผมลองออกเกมเลยดีกว่า ว่าเป็นยังไงตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอไปอัปเกรดปืนด้วย โห แล้ว แล้วมันเป็นตรงนี้พอดีด้วยฮะ เดี๋ยวนะ จังหวะโปเชมาก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า ผมจะ อ๋อ ผมต้องกลับไปอัปเกรด แล้วผมจะกลับไปอัปเกรด แต่ว่า โอ๊ย ผม โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เสียดาย เสียดาย ลุงนี้ผมไปอัปเกรดก่อนแล้วค่อยออกดีกว่านะครับ ก็ถ้าสมมติใครมีเงินพอก็ อย่าลืมอัปเกรดปืนก่อนนะครับผม โอเคนะ โอเคครับ โอ้ ชิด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  โอ้ย ชิวๆฮะ ฆ่าซอมบี้ ให้ครบตามจำนวนด้านซ้ายเห็นไหมฮะ อีกนิดเดียวเอง เฮ้ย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 โอ้ย เกือบ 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 นี่ผมยังไม่ได้ใช้ skill สักรอบเลยนะฮะเนี่ย โอ้ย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 เดินติดเดินติด อ๋อชิวๆฮะชิวๆโอ้ออกชิวๆมากเลยตอนเฮ้ยมันผมบอกตรงว่ามันมาก มันจริงฮะเอ้ยเอาว่ะ มันนะเดี๋ยวผมต้องมาต่อคลิปหน้าแหละคลิปหน้าผมก็อาจจะมีการใช้มัสอะไรนะหาม Easter egg อะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคนะก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บอกตรงว่าสนุกมากสนุกจริงๆสุดจัดอะผมบอกเลย
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world.